กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง IT ในช่วงเย็นเวลา 18:30 น.ในข่าวสารดีๆทาง IT ครับ สำหรับข่าวในช่วงเย็นวันนี้นะครับผมเอาใจคนที่ชอบใช้โทรศัพท์มือถือ iOS หรือว่าโทรศัพท์มือถือของฝั่ง Apple นั่นแหละ ล่าสุดนะครับ iPhone SE 2020 ได้มีการเข้ามาขายในประเทศไทยแล้ว มาดูราคาและโปรโมชั่นต่างๆ ดีกว่าว่ารุ่นนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง iPhone SE 2020 นะครับมีการสรุปราคาและโปรโมชั่นจาก 3 ค่ายไม่ว่าจะเป็น TrueMove H dtac AIS ในราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 7,300 บาท ขายแล้ววันนี้ครับ เปิดให้ผู้ที่สนใจนะครับจับจองอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยในส่วนของ iPhone SE รุ่นที่ 2 หรือ iPhone SE 2020 ครับโดย iPhone รุ่นนี้เป็นโทรศัพท์มือถือราคาย่อมเยาเริ่มต้นราคาในประเทศไทยอยู่ที่ 14,900 บาท ส่วนใครที่กำลังมองหาแพ็กเกจเสริมจากค่าย 3 ยักษ์ใหญ่นะครับอย่าง AIS dtac True เนี่ยก็มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันครับเริ่มต้น TrueMove H ก่อนนะครับ iPhone SE นะครับได้มีการจัดโปรโมชั่นในราคาเริ่มต้นถูกสุดที่ 7,300 บาท เมื่อซื้อร่วมกับ True นะครับโปรโมชั่นหลักๆมีให้เลือก 3 แบบครับสำหรับลูกค้ารายเดือนเมื่อซื้อเครื่องพร้อมกับแพ็กเกจ โดยโปรนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อเครื่องเปล่าไม่ติดสัญญาและโปรโมชั่นที่ซื้อเครื่องเปล่าโดยไม่ติดสัญญาพร้อมจัดส่งถึงบ้านมี 3 แบบนะอันดับแรกนะครับก็คือการซื้อข้อเสนอสุดพิเศษสำหรับสั่งซื้อล่วงหน้าครับลดสูงสุดที่ 6,600 บาท เริ่มต้นที่ 8,300 บาทนะครับเมื่อซื้อเครื่องพร้อมกับแพ็กเกจ 4G Unfun Unlimited สำหรับลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่ย้ายค่ายเบอร์เดิมแล้วก็มีการเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนลูกค้าปัจจุบันรายเดือนนะครับจะมีอายุการใช้งานตั้งแต่ 90 วันขึ้นไปที่ไม่มีสัญญาการใช้งานหรือสัญญาที่เหลือน้อยกว่า 90 วันลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมจะรับส่วนลดเพิ่มเติมอีก 1,000 บาทครับราคาตามนี้เลย iPhone SE ด้วยหน่วยความจำ 64 กิก 14,900 บาท เมื่อซื้อนะครับพร้อมกับแพ็กเกจ 699 บาทชำระล่วงหน้า 2,200 บาทครับสัญญา 12 เดือนจะได้ส่วนลด 3,600 บาทเหลือเพียงแค่ 11,300 บาทนะครับและใครที่สมัครแพ็กเกจ 1,099 บาทก็จะได้ส่วนลด 5,600 บาทครับชำระล่วงหน้า 4,000 บาทสัญญา 12 เดือนนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ 1,299 บาทขึ้นไปนะครับชำระล่วงหน้า 5,000 บาทส่วนลด 6,600 บาทเหลือเพียงแค่ 8,300 บาทแต่อีกจุดหนึ่งนะครับถ้าใครย้ายค่ายก็จะได้ส่วนลดอีก 1,000 บาทครับและตรงนี้เนี่ยถ้าใครสนใจก็ต้องชำระค่าบริการล่วงหน้าอย่างน้อย 1,000 บาทนะครับไม่รวมภาษีเพิ่มเติมก็จะสามารถที่จะรับโปรโมชั่นตัวนี้ไปได้จุดแรกที่น่าพิจารณาสำหรับโปรโมชั่นนี้นะครับก็คือคุณจะต้องจ่ายแพ็กเกจล่วงหน้าไปด้วยเนาะเช่นเขาบอกว่าสมัครแพ็กเกจ699ตัวเครื่องจะเหลือ 11,300 บาทแต่ก็ต้องจ่ายล่วงหน้าไป 3,600 นะครับโดยรวมแล้ววันจ่ายจริงก็จะเป็น 14,900 ก็เป็นราคาเครื่องปกติเลยนะครับวันจริงจ่าย 14,900 แถมมีโปรโมชั่นพ่วงมาด้วยอันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะมาต่ออีกอันนึงก็คือไม่ติดสัญญาเครื่องเปล่านะครับถ้าซื้อรุ่น 64 กิก 14,900 ราคาปกติแล้วก็ชำระจะได้ส่วนลดค่าเครื่อง 500 บาทครับเหลือ 14,400 บาท เมื่อซื้อเครื่องเปล่า แล้วก็พร้อมซิมเติมเงินแบบไม่ติดสัญญา ก็จะได้รับส่วนลดไป 500 บาทสำหรับ TrueMove H นะ แล้วก็อีกข้อเสนอหนึ่งนะครับสำหรับใครที่สั่งซื้อล่วงหน้า แล้วก็เป็นลูกค้า TrueMove H แบบรายเดือนอายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไปจะได้รับส่วนลดนะครับ 5,600 บาท โดยไม่ต้องชำระค่าบริการล่วงหน้า อันนี้แหละดีกว่า ก็ต้องสมัครแพ็กเกจ 699 นะครับ ก็ได้ส่วนลดไป 3,600 บาท ก็จะเหลือ 11,300 บาทสำหรับรุ่น 64 กิก มาต่อนะครับที่โปรโมชั่นของ dtac กันบ้าง เขาบอกเริ่มต้นที่ 7,750 บาทครับ อันแรกเลยนะครับ ลูกค้า dtac สามารถซื้อ iPhone SE ในราคา 9,250 บาทสำหรับลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่ ย้ายค่ายเบอร์เดิม เปลี่ยนเติมเงินเป็นรายเดือน ลูกค้าปัจจุบันระบบรายเดือนพิเศษ ตั้งแต่มีอายุการใช้งาน 12 เดือน อันนี้คือแบบแรก ถ้าสมัครแพ็กเกจนะครับ 699 เนี่ยจะได้ส่วนลด 2,700 บาท แล้วก็จ่ายค่าบริการล่วงหน้าแค่ 500 บาทเท่านั้น ก็ในวันจริงนะครับก็จ่ายแค่ 12,700 บาทนะครับก็ถือว่าถูกลงแล้วก็สมัครโปรแต่ได้ส่วนลดอันนี้ก็จะต่างจาก TrueMove ที่แบบเหมือนจ่ายเต็มแต่ก็ผูกโปรไปด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้สำหรับใครที่ไม่ได้เคยใช้รายเดือนมาก่อนนะเราก็จะลองผูกโปรโมชั่นรายเดือนดูนะครับ dtac ก็ดูน่าสนใจมากกว่าเนาะถัดมาที่ AIS กันบ้างนะครับ ในราคาเริ่มต้นของเขาคือ 7,300 บาทครับสำหรับโปรโมชั่น iPhone SE นะครับ AIS Hot Deal มาดูโปรโมชั่นแรกกันก่อน อันนี้เนี่ยสำหรับคนที่สมัครแพ็กเกจ CG Hot Deal Extra นะครับก็จะได้ส่วนลดเมื่อลูกค้าย้ายค่ายเพิ่มก็จะได้ลดอีก 1,000 แต่ถ้าสมัครแพ็กเกจกับ AIS นะครับก็จะได้ราคาเริ่มต้นที่ 8,300 บาท มาดูที่รุ่นหน่วยความจำ 64 กิกนะครับเมื่อสมัครเป็นแบบรายเดือนนะครับก็จะต้องมีแพ็กเกจที่จ่ายค่าบริการล่วงหน้าเหมือนกันนะครับอันแรกเลยแพ็กเกจ 699 จะได้ส่วนลดตัวเครื่องอยู่ที่ 11,300 บาทจาก 14,900 แล้วก็ชำระล่วงหน้า 1,500 นะครับพูดง่ายคือสมัครแพ็กเกจ 699 เนี่ยวันจริงนะครับจะต้องจ่าย 12,800 บาท ก็ถือว่าเป็นอีกโปรนึงที่น่าสนใจ เอ๊ะแตกต่างจาก TrueMove นะครับที่จ่ายเต็มอย่างเดียว จะมีโปรโมชั่นสำหรับ Best Buy นะครับก็คือลูกค้า AIS ดั้งเดิมเนี่ยแหละ ในราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 8,300 บาทสำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้า AIS ก็จะได้ส่วนลดไปนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่มีการจ่ายค่าบริการล่วงหน้าด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกโปรโมชั่นของ iPhone SE 2020 ที่เรานำมาฝากกันแล้วกันนะครับ ส่วนตัวคิดว่าdtac กับ AIS เนี่ยค่อนข้างโอเคแล้ว ใครที่ใช้เติมเงินอยู่อยากจะไปเปลี่ยนเป็นรายเดือน แล้วก็สมัครแพ็กเกจ 699 เนี่ย ค่าเครื่องได้ส่วนลดด้วย แล้วก็ผูกแพ็กเกจนะครับ ก็น่าสนใจไม่น้อยเลย และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาฝากกันในช่วงเย็นวันนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย